ภาพที่เห็นนี้ก็คือ ศาลาบำเพ็ญบุญ ศาลาเป็นที่ทำบุญ ด้านหลังก็คือพระศรีมหาโพธิ์นำหน่อมาจาก พุทธคยาอินเดีย ด้านหน้าคือศาลาหลวงพ่อทันใจ เนี่ย วัดป่าสระแก้วอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ แต่สิ่งที่จะพามาดูวันนี้ก็คือ สระแก้วนี่ ปฐมเหตุหรือว่าชื่อ ของวัดป่าสระแก้ว วัดนี้ดังนะดีด้วยศักดิ์สิทธิ์และจะเจริญและจะในอนาคต <coughs> นี่คือวัดป่าสระแก้ว วัดนี้ชื่อวัดป่าสระแก้วเพราะมี เป็นวัดป่าแล้วก็มีสระใหญ่สระเก่าแก่แต่โบราณ จึงชื่อว่าสระแก้ว โปรดสังเกตสีที่นี่ให้ดี น้ำทั่วไปนั้นน่ะ สระน้ำทั่วไปนั้นอยู่นานๆไปก็จะค่อยๆตื้นเขิน และก็จะค่อยๆใส แต่สระแห่งนี้นั้นไม่ใส และก็ลึกเหมือนเดิม เนี่ย ลึกเหมือนเดิมข้างนอกนั้น แห้งแล้ง ข้างนอกวัดแห้งแล้งนู่นพื้นที่นอกวัดแห้งแล้งแต่ที่นี่ไม่น้ำก็อยู่เหมือนเดิมสีเขียวเพราะพญานาคเขาอยู่พญานาคที่อยู่ดูแลต้นโพเนี่ยเขาจะอยู่ที่นี่เพราะเขาพญานาคเนี่ยขาดน้ำไม่ได้ เขาต้องอยู่ที่นี่เพราะนั้นเลยกลิ่นของเขาสีเขียวๆเออสีของเขาได้ออกเขียวๆไม่ใส พญานาคผู้ชงอยู่ที่นี่ และก็พญานาคมุจลินมามาตามรักษาต้นโพ ที่ไหนมีต้นโพที่ไหนมีเสียงศักดิ์สิทธิ์เขาก็อยู่ที่นั่นอ่ะ นี่ ลึก ลึกโดยไม่ต้องขุดอยู่งี้แหละ ปกตินี่ถ้าอยู่เป็นร้อยปีนี่ต้องตื้นแล้วอยู่ไม่ได้แล้วต้องต้องขุดซ้ำใหม่นี่ไม่ต้องขุดมีร่องรอยสระน้ำที่นี่เป็นสระน้ำแต่โบราณเพราะว่ามีหินล้อมรอบเป็นหินที่ใช้ เอ่อเหมือนสระน้ำเขมรโบราณอย่างนั้นเลยเนี่ยเพราะที่นี่คือบ้านของเจ้าเมือง เนี่ยวังของเจ้าเมืองก่อนดูรอบๆเนี่ยแต่จะมีหินอยู่รอบรอบรอบ หินแบบหินหินปราสาทหินน่ะ นะฝั่งนู้นจะเห็นชัดเจน หินแต่โบราณ ตรงฝั่งอ่ะจะเห็นชัดเจนว่าเป็นหินแต่โบราณ นะ หินโบราณ นั่นแหละ จึงชื่อว่าวัดป่าสระแก้ว เป็นสระที่เป็นเลิศสระที่เป็นเอก อำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ ในปฐมเหตุของวัดป่าสระแก้วล่ะ วัดนี้มีหน้าที่ใหญ่พอสมควรมีพระอยู่น้อยมีแม่ชีอยู่พอสมควรก็สงบ เงียบเหมาะกับการปฏิบัติธรรม ใครอยากบวชปฏิบัติธรรมอยากได้ความสงบเชิญบวชที่นี่ได้ สงบจริงๆเงียบสงบไม่ยุ่งไม่เดือดร้อนไม่อะไร วัดป่าสระแก้ว สระน้ำใสสะอาดพญานาคผู้ชงเขาอยู่ สระก็เลยเขียวๆ อยู่ใกล้กับ อุโบสถ และอยู่ใกล้กับพระศรีมหาโพธิ์ อยู่ใกล้กับหลวงพ่อทันใจ